ค่ะก็ตอนแรกให้พี่ปังเล่านิดนึงว่าตอนแรกที่คุณพ่อมาเป็นอย่างไรบ้าง
จ้ะ อ่า คุณพ่อเขาจะลิ่มเลือดอุดตันที่สมองเนาะมันก็จะมีอาการเรื่
อะไรผมพูดหรอก
องการกลืนก็ ได้ฝากคุณพ่อไว้ที่ศูนย์นี่เนาะให้ศูนย์ช่วยดูแลแล้วก็มีนักกิจกรรมบำบัดน้องไอซ์ช่วยดูเรื่องการกลืนนะคะก็น้องไอซ์ก็จะมีคอร์สในการฝึกนะคะ จะเป็นระยะฝึกเป็นระยะอาทิตย์ละกี่วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คุณพ่อก็จะมีพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆจะมีการให้การบ้านในการทำแล้วพ่อก็ด้วยความที่พ่อก็ตั้งใจเนาะขยันในการฝึกก็เลยพัฒนาการก็จะดีขึ้นตามลำดับจนกระทั่งในที่สุดจากที่ต้องให้อาหารสายยางฟีดอาหารยาน้ำทุกสิ่งอย่างก็ตอนนี้ก็ทานอาหารได้แล้วคุณหมอเพิ่งจะ อนุญาตให้ถอดสายยางได้
ดีใจ จะได้กลับไป ดูแล ต้นไม้ที่บ้านส่วนคุณฝึกแล้วก็ ดีทุกคนน่ะ ไม่งั้นไม่ได้ทอดสายหรอก
โอเคโอเค
<laughs> ครับ
คิดว่า
ดีใจดีใจ
น่าจะ ค่อยๆกิน ถ้ามันไม่สำลัก
ไม่สำลักอ่า
ก็ดีใจ
ต้องขอบคุณพี่ปางกับคุณลุง
จ้า
ที่
พันธ์นะคะเพราะว่าคือมันต้องอาศัยความเข้าใจทั้งทางญาติแล้วก็ทางตัวคุณลุงเองที่ให้ความร่วมมือในการฝึกเนาะ
ครับ